เกือบฆ่าไส้ครับผม <laughs> โอ้ขวดแล้วเริ่มขวดแล้ว เริ่มขวดแล้วเริ่มอยู่แล้ว ไปวะเนาะ ตามตาม เออตามปุ๊บฟงปั๊บเลย หันมาผู้เดียวไปบ่ได้หรอกครับนี่ นี่แหละครับเลาะนี่ละ ซ้ายครับ โอ้จนรถฉิว เหยียบหลายจนรถฉิว เหยียบ โอ้มาครับผม มาลองของใหม่เพิ่นกันนะเมื่อนี้ นี่ครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รถรถใหม่สาลีใหม่ครับผม รอบที่แล้วเบ้ออกเบิด รถเลย รอบนี้เฮ็ดมาใหม่ครับผม เฮ็ดเองนี่นี่ นี่ครับเสริมใหม่ แต่กี้มันมีแต่อันนี้มีแต่คัดซี่บัดนี้ก็ได้เสริมข้างล่างอีก เสริมใหม่เบิดเลยครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่บ่อยู่ครับ เดี๋ยวนี้ก็รู้ สวัสดียาวเท่าไหร่นี่ ยาวสี่เมตรครับ ห้าเมตรกับข้อยาวสี่เมตรห้าเมตรกับข้อ กว้างสองเมตรยี่สิบโอ้กว้างอยู่นี่ นี่ครับเสริมใหม่เบิดเลยซ้ำเฮ็ดใหม่ มือที่แรกกันผมบริทายครับเพิ่นใส่มาโอ้ยเบียร์เบิดกระบะเพิ่นนะ เฮ็ดเอง มันเป็นเฟืองเอฟนะครับมันเลยกว้าง อืมแล้วมึงรุ่นจิ๋วๆออกสวนกันนะเป็นไดสิยกล้อบ่ ฮะ ว่ามันแม่นมาหรอป่านนี่ มันไปโดนหรอบ่แขก
บ่เลี้ยงหน้าแตกมากกันนะ ฮะ บ่ เนาะไปไว้ไว้ก็หลุมไหลยัดมา หลายบ่
เอาลองมึงครับ มึงเพิ่นออกกันนะ
เดี๋ยวสอง
เที่ยวสองของปีนวะ เที่ยวสองของฤดูกาล ส สาลีไม่รถก็ไม่ แต่ว่าแต่ว่าสาลีเที่ยวแรกอะแหกมานเลยได้เฮ็ดไม่เบิด <laughs> แกไปเที่ยวเดียวได้เฮ็ดไม่เบิดคัน
เย็ดนี่ว่ารถไถนาเนาะที่แรก
เรียนรู้เป็นอาจารย์เขาจะว่า เอาลองมึงครับออกสวนกันนะ แปลงอยู่แล้ว แอล ห้าสิบ ออกเจเนาะนี่เนาะ จวด ไป โอ้โห ของแท้ประมาณเจ็ดแปดตันอยู่ดอกนี่ ใส่ดอกเจ็ดแปดตันอยู่ดอก เนี่ยครับมีรถมาเพิ่มอีกแล้วครับทีมงาน
หนักแกมันพ่วงเหรอ มันไปรอด
ทีมงานโกแขกมีรถมาร่วมอีกแล้ว <laughs> โอ้รถกว้างอยู่ด้วยครับ เอาครับผมเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวเอาคีบไปส่งนะครับเพราะว่ามันจะได้พาดินทราย ถ้าบ่ส่งบ่ได้ครับจังไดก็บ่ไปครับรถหน่อย แต่รถเสียร้านจังได๋ไปส่งเนาะเนี่ยครับ กลับมาอีกแล้ว ไปมื้อเช้านี่กลับมาอีกแล้วครับผมโอ้ร้านนี่บ่ธรรมดาสุดยอดอีหลี อ่ะเดี๋ยวไปส่งรถก่อนครับผม เกือบค่าไส้ครับผม <laughs> เอา มาลองมันกันนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด มาลองดินทรายเทื่อแรกจะเป็นยังไงครับผม แต่ว่า ดีเล็กหน่อยมันมีรถขีบและน้ำกลนนะครับ โอ้เมื่อกี้ขนาดเขาโค้งก็ซื้อจมทรายยังสิค่าล่ะ ดินทรายนี่ลองมึงครับรถยังกระยาน อ่ะไปไป ทางเครื่องมาไหนครับผมมันจะมันจะเป็น ตะข่าอยู่ข้างล่าง แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สายจวดสายจวด โอ้แล่นเร็วตะล่ะ โอ้แลนไม่ยังเพลินอยู่ครับผม แลนซ่าว่าได้ได้ดินซ่าต้องแลนเร็วๆ โอ้ขวดแล้วเริ่มขวดแล้ว เริ่มขวดแล้วเริ่มอยู่แล้ว เออไปวะเนาะ ตามตาม เออตามปุ๊บฟงปั๊บเลย หันมาผู้เดียวไปบ่ได้หรอกครับเนี่ย ไปไป นี่แหละครับเลาะนี่ละ ซ้ายครับ โอ้จนรถฉิว เหยียบหลายจนรถฉิว รถไหมรถไหม สาลี่ไหม เที่ยวแรกพร้อม ไปเดี๋ยวเราไปดักคนอยู่ข้างหน้า ขึ้นได้ปะ มีขีบอยู่มันอาจจะมีปัญหาครับ มามา เหยียบ โอ้ไปเลยอาดลาด อ่าผมเดินทางปลอดภัย